วันนี้เราจะมาฟังเพลงมสาวเอ้ย ฟังเอ้ยร้องเพลงครับเพลงคนที่คุณก็รู้ว่าใครของสแตมนะครับ ฟังกันได้เลย โอ้ยเน็ตช้าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง มาแล้ว
คุณตื่นตอนเช้าแล้วพบว่ามีช่อดอกไม้ใหญ่ มองหาเจ้าของคุณก็ไม่เห็นใครไม่ต้องแปลกใจเพราะช่อนั้นมันเป็นของคุณ เมื่อก่อนเข้านอนแล้วพบว่ามีเบอร์เธอไม่คุ้น ส่งเป็นข้อความว่าเขาตามหาคุณ ด้วยถ้อยคำจากนิกนะ ว่าคืนนี้ฝันดีรีบเข้านอน อย่าเพิ่งคิดไปไกลใครส่งให้ใครผิดหรือเปล่าไม่ต้องเดาก็แค่รับมันไป สงสัยเอาแย่ความจริงใจจากคน คนเดิมคนที่คุณก็รู้ใคร คนที่คอยอยู่ ดูแลระยะไกลจำได้ไหมเขายังเป็นห่วงคุณเหมือนเดิมคุณก็รู้ว่าใคร รู้ใช่ไหม ลงตัวไปปอนดาวกาต้องรีบไปให้ทัน ในใจหวังเพียงขอมีลมสักคัน ไม่ต้องรอ ต่อเลยเพลงนี้นะ เพลงนี้นะครับ ใครส่งอะไรนี้นึกสักนิดคงจะรู้กัน เราไม่สงสัยนั่นคือความจริงใจจากผม จากคนคนเดิมคนที่คุณรู้ใคร คนที่คอยอยู่ ดูแลระยะไกลจำได้ไหมเขายังเป็นห่วงคุณเหมือนเดิม คุณก็รู้ใคร เขาจะเอาที่โหลนะ อย่ามาแย่งที่โหลนะ
เงา
สงสัยนั่นคือความจริงใจ
เน็ตกูกากอีกแล้วโอ้
จากคน คนที่คุณรู้ คนที่คอยอยู่ ดู แลระยะไกลจำได้ไหมเขาเป็นห่วงคุณเหมือนเดิม โปรดหยุดสงสัยนั่นคือความตั้งใจจากผม คนเดิมคนที่คุณรู้ใคร คอยอยู่ ระยะไกล ยังเป็นห่วงเดิมคุณก็รู้ว่าใคร
พร้อมไหมครับจบแล้วนะครับกับบทเพลง เพลงนี้ ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย